สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะก็ตอนนี้นะคะกำลังลงของนะ
อันรถไถเดี๋ยวโตเคลียร์กับตัวนี้
บอแล้ว
ยังไงเนาะ
นี่นะครับพี่น้อง
ถ่ายอยู่นะ
นี่นะฮะทรายหิน1 คิวเนาะ พี่น้อง แล้วก็ทราย4 คิวนะครับ นี่ลุงถนอม
ค่อยมองไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นบอก 9,388 บาท
อ๋อครับ ครับ
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราเทดินไว้เลย เดี๋ยว ผมจะไปแต่งหลุม ให้เสร็จแล้วก็จะเทดิน เป็นไงลุงถนอมดีใจไหม
ดีใจครับผมดีใจมากเลย
<laughs> ครับผม
เออ
ไม่คิดไม่ถึงว่าเนาะ
จะ
รวดเร็วฉับไว
มีอะไรจะพูดถึง FC ไหม
นี้ก็ FC ก็ที่สนับสนุน
สี่สหาย
สี่สหายนะครับแล้วก็ ผมขอขอบคุณมาก ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะ ที่จะมาสร้างความฝันให้ได้นะครับ
มีเห็นมือ
ครับ ครับขอบคุณครับ
นี่นะฮะ ก็ โบกรถหน่อยโบกรถหน่อย รถมา
เดี๋ยว
ก็จะมีแผนกโบกแล้วก็สั่งนะคะ
<laughs> รถก็มานะฮะนี่นะฮะ FC ทรายนี่เราสั่งมา เผื่อไว้เนาะเราสั่งมาเผื่อไว้ว่า เราจะได้ ก่อฉาบนะฮะ
ใช่ก็ชอบเท่
ใช่
เท่ค่ะ
นี่นะฮะ
ไปดิ โอ้ถ้าไม่ได้ผมนี่แย่นะพี่
ทำไม
ใช่ผมโบกรถให้เมื่อกี้นี่เกือบชนกันเลย
โบกรถบ่
ใช่โบกให้เกือบชนกันเลย
<laughs> โบกรถให้ชนกันนี่มันหมายความว่าไง
เนี่ยครั้งนี้ผมก็ให้ไปทางโน้นผมก็ให้ไป ผมนี่ใจกว้าง
แชร์ นะคะกดติดตามนะคะ หรือว่าคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
นี่ที่ท่านนะแต่ละคนก็ดีใจเนาะที่เห็นรถอิฐหินปูนทรายมาส่งแล้วนะครับ
นี่นะฮะ คุณลุงคุณลุงไปมันรถให้บอกคุณลุง
มิติสกอตื่นดิ
แปดเอาแปดไปเอาแปดไปตัวหนึง
เอาถือไว้
เอาทวน 800 3,000 9,380
รถให้
80ลด8 บาท
นั่นแหละตัวเลขในม้วนพอดีงามและ80
1 2 3 4 5 6 7 8 9
80
อีก3
1 2 3
นี่นะช่างพงกำลังจกหน้าจกหลังอยู่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เสื้อสีพอดีงามเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปด้วย
ครบแล้วบ่ครับเช็คมึงแล้วบ่ เช็คกันนะเช็คกันมา
ไปเช็คดูดิ
ไปเช็คของ
มีเล็ก เห็นแล้วผัดเอาเล็กคือบุครบผมว่า
โอ้มีไวเมดมี ไอ้นี่ด้วยนะ FC
12 เส้น
สองเส้นละ
1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12
ครับผมครบ
ไม้เมตรหนึ่งม้วนแล้วก็ปอกอีก
ปอก
บอกแล้วคงไม่ต้องนับเนาะ
ครับผม แล้วก็ไม่ครับหรอก
รถเชื่อมหนึ่งกล่อง
ครับผมโอเค
ผมขอบคุณมาก
นี่นะลุงถนอมก็กลัวมันหายเนาะเอาอะไรมาคลุมไว้ก่อน เดี๋ยวมันหายเด้ มันอยู่ใกล้ถนน แต่ตื่นเช้ามากเลยมันไปไส ดิ
แล้วก็จ่ายไป
นะฮะ
งวดที่ 2เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ใช้เงินไป
เยอะอยู่เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปอีกทีนึงพอเรามีบินทุกอย่าง
ค่อยสรุป ใช่
อย่าลืมเด้อนี่
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ
เอาไปไว้
FC ทุกท่านนะ
เที่ยวไปไว้อยู่ท้ายรถเนี่ยดีนะ
ปัดเนาะ
มา ขอเข้าไหม ถ่ายยังนี่ถ่ายยังนี่โอ้โหพี่น้องถ่ายให้ค่อยไม่รู้ถ่ายอะไรนี่
เอา ลืม ว่าตอนแรกถ่ายอยู่เดินมาถึงนี่ก็ลืมเลย
โอ้ย ฮะ บอ
ลืมว่า
โอ้ยอะไรวะ
นึกว่าถือเครื่องนี้นะ
โอเคครับโอ้ยคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ